ฟุตบาทนะครับ แล้วก็การฝ่าฝืนอะไรต่างๆเนี่ยมันมีทั้งหมด10ข้อหาหลักนะครับซึ่ง มักจะมีการฝ่าฝืนกันนะครับอันนี้ท่านผู้บัญชาการก็ได้ดำเนินการ คือที่เรากำลังดำเนินการกันอยู่เนี่ยที่คณะท่านนายกรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้เข้ามานะเป็นประธานในการขับเคลื่อนเนี่ยก็นั่นก็หมายถึงว่าในปัญหาเร่งด่วนนะครับส่วนมาตรการในระยะกลางระยะยาวเนี่ยเขามีทีมงานมีอะไรในภาพรวมของรัฐบาลอยู่แล้วซึ่งทุกหน่วยเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยกำลังแก้ปัญหาว่าสิ่งไหนที่แก้ได้ในขณะนี้ทำทันทีเลยครับคงไม่ลดลงเลย นะยอดการฝ่าฝืนของพี่น้องประชาชนยังไม่ลดเลย นะครับ1เดือนในรอบเดือนเนี่ยเกือบแสนราย มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรามีวินัยจราจรเนี่ยถามว่าจะดีขึ้นไหมการไหลเลื่อนการขับรถปาดหน้าการแซงการไป อุดไปจอไอ้ตรงที่จุดกลับรถหรืออะไรต่างๆผมว่าเรื่องนี้เนี่ยพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยทราบดี นะครับจำนวนสถิติถามว่ามาตรการตรงนี้ทำไมการบังคับใช้ทำไมมันดูเหมือนไม่เป็นผล เพราะว่าสถิติการออกใบสั่งจราจรเนี่ย 100% มีผู้มาชำระค่าปรับเนี่ยเพียงแค่ 30% และอีก 70% ก็ลอยนวล ไม่สนใจใน อะไรต่างๆนี่จึงเป็นที่มาว่าเราควรจะต้องเพิ่มบทลงโทษไหม นะครับ
พักอีกสักครู่นะคะ